เสื้อคอกว้างเกินไป ก้มเก็บของที่ไร เห็นซับในทุกที หรือเสื้อที่ซักบ่อยจนคอเสื้อย้วย ใส่แล้วดูไม่สวย ก็ให้มาทำตามวิธีนี้ค่ะ คอเสื้อจะเล็กลงทันที สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะมาบอกวิธีทำให้เสื้อที่คอกว้างเกินไป หรือเสื้อที่เราซักบ่อยจนคอเสื้อย้วย กลับมาเล็กลง ใส่แล้วดูสวย สมส่วนกับตัวเรา วิธีที่จะพาทำในวันนี้ก็ง่ายมากๆ ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่าง แล้วก็ไม่ต้องใช้จักรเย็บผ้าด้วย เมื่อทำเสร็จ ทรงเสื้อก็สวยเหมือนเดิม ไม่เห็นรอยเย็บอีกต่างหาก เนียนมากๆ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกให้นำไม้บรรทัดมาวางให้ตรงกับแนวตะเข็บ จากนั้นก็พอจุดเอาไว้ และเราก็มาดูว่าเราต้องการเอาคอเสื้อขึ้นประมาณไหน อย่างเช่น เสื้อตัวนี้ตอนใส่รู้สึกว่าคอกว้างเกินไป อยากจะเอาคอเสื้อขึ้นสักประมาณ สี่ เซน ก็ให้แบ่งทำฝั่งละ สอง เซนค่ะ เมื่อวัดคอเสื้อห่าง สอง เซนตามที่เราต้องการแล้ว ก็นำปากกามาขีดลงไปค่ะ โดยที่เราจะขีดจากจุดมุมบน ให้ลงไปที่มุมตะเข็บด้านล่างตรงนี้นะคะ การเย็บแบบนี้จะเป็นการซ่อนด้ายเอาไว้ เวลาที่เราเย็บเสร็จก็จะมองไม่เห็นรอยเย็บใดๆเลยค่ะ ดูไม่ออกด้วยว่ารอยเย็บอยู่ตรงไหน เมื่อขีดเสร็จก็จะได้รอยปากกาแบบนี้นะคะทุกคน ลองดูนะคะว่าได้เหมือนกับเจ๊หิวไหม ให้นำปากกามาขีดและทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มเย็บกันแล้วค่ะ นำด้ายร้อยเข้ารูเข็มให้เป็นเส้นคู่ เจ๊หิวจะใช้เป็นด้ายสีน้ำเงินนะคะ เพื่อที่ทุกคนจะได้มองเห็นได้ชัดเจน แต่ถ้าเกิดใครเย็บเองที่บ้านก็ให้ใช้สีด้ายตามสีเสื้อเลยค่ะ เราจะเริ่มเย็บจากการสอดเข็มเข้าด้านใน แล้วดึงออกมาข้างนอกตรงมุมตะเข็บตรงนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้เย็บตามแนวที่เราขีดเส้นเอาไว้ ตอนเย็บก็ให้แนวเส้นด้ายทั้งสองฝั่งเสมอกัน สอดเข็มลงแล้วดึงขึ้น ทำสลับไปมาซ้ายขวาจนถึงสุดเลยค่ะ ตอนเย็บก็ให้เย็บตรงกับแนวเส้นและแนวตะเข็บเสื้อนะคะ ตอนที่ทำเสร็จเราก็จะมองไม่เห็นรอยเย็บค่ะ จะเนียนมากๆเลยค่ะทุกคน มองไม่ออกเลยว่ารอยเย็บอยู่ตรงไหน ขั้นตอนการเย็บนี้เจ๊หิวก็จะค่อยๆเย็บนะคะ เพื่อนๆจะได้ดูทันค่ะ ด้านขวาเราเอาคอเสื้อขึ้นสองเซน ด้านซ้ายก็ต้องเอาคอเสื้อขึ้นสองเซนให้เท่ากันนะคะ เราจะไม่เอาคอเสื้อขึ้นข้างเดียวสี่เซนเลย เพราะว่าจะทำให้คอเสื้อทั้งสองฝั่งไม่เท่ากัน เราก็จะดูไม่สวย ให้แบ่งทำสองฝั่งแบบนี้ค่ะ ตอนทำเสร็จแล้วคอเสื้อก็จะสวยมากๆ วิธีนี้นำไปใช้กับเสื้อผ้าที่เราปั่นบ่อย หรือว่าเสื้อผ้าที่เราใส่มานานแล้ว จนคอเสื้อย้วย คอเสื้อไม่สวย ก็สามารถมาทำตามวิธีนี้ได้ค่ะ เมื่อเย็บมาถึงตรงช่วงคอเสื้อก็อย่าเพิ่งนำกรรไกรมาตัดด้ายนะคะ เราจะทำการดึงเก็บด้ายทั้งหมดก่อนค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็เย็บเสร็จแล้ว ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดึงเก็บด้ายพร้อมกันค่ะ ขั้นตอนในการดึงก็ให้ค่อยๆดึงนะคะ อย่าดึงแรงจนเกินไป เดี๋ยวด้ายจะขาดค่ะ เดี๋ยวพอดึงเสร็จก็จะมองไม่เห็นด้ายที่เราเย็บตะกี้นี้เลยค่ะ ว้าว เนียนมากๆเลย มองไม่เห็นรอยเย็บแล้ว แต่ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเย็บเก็บด้ายกันค่ะ ขั้นตอนในการเย็บเก็บด้ายนั้นก็ง่ายมาก ให้เพื่อนๆเย็บเก็บด้ายตามวิธีที่ตัวเองถนัดได้เลย ใครถนัดวิธีไหนก็ให้ทำตามนั้นค่ะ แต่เจ๊หิวจะเก็บด้ายแบบนี้ ก่อนที่จะเย็บเก็บด้ายเจ๊หิวก็จะเช็คดูก่อนว่าขอบคอเสื้อตรงกันไหม จับให้ตรงกัน แล้วก็เย็บตามที่เราถนัดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบวิธีดีๆที่เจ๊หิวนำมาฝากในวันนี้กันไหม และเดี๋ยวตอนท้ายคลิป เย็บเสร็จแล้วจะมีรูปสวยๆให้ดูด้วยค่ะ ว่าเนียนมากๆเลย และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการทำให้เสื้อที่คอกว้าง ดูเล็กลง หรือเสื้อที่คอย้วย กลับมาดูสวยและไม่ย้วยอีกต่อไปแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลย จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินจ้างช่างค่ะ ฝากกดติดตามช่องเจ๊หิวชิลเวอร์กันด้วยนะคะ และรอบหน้าเจ๊หิวจะมีสิ่งดีๆ อะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย